นิเคอิเช้าวันที่ 22 ครับ สวัสดีครับ หุ้นนิเคอิวันนี้เปิดมาวันนี้ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันกับเมื่อวานครับ เปิดมาเป็นเลขเบิ้ล ดูตัวเปิดครับ 288 22 เบิ้ลบนเบิ้ลล่างครับ ย้อนไปดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาคำนวณหุ้นในวันนี้ เมื่อวานเช้าเปิดมีแต่เลขคี่นะครับ 15595 เป็นเลขคี่ทั้งหมดเลย แต่ผลออกมามันจะเป็นลูกผสมแบบนี้ ต่างจากวันนี้เปิดเช้าเป็นเลขเบิ้ลครับ เป็นเลขเบิ้ลและเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับ ลองดูครับว่าวันนี้ผลมันจะออกมาแบบไหน เพราะว่าคำนวณก็ได้สูตรเดิมๆครับ คล้ายๆกับเมื่อวาน แล้วตัวเลขเปิดก็คล้ายๆกับเมื่อวาน อยากเอามาให้ดูครับ เพื่อเป็นการตัดสินใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน ดูไปด้วยกัน จะมีเบิ้ลมาไหม เพราะว่าในตารางหุ้นของวันนี้มีเบิ้ลบนเบิ้ลล่างครับ เอามาดูตัวเจาะครับ ตัวเจาะเป็น 2 หมวดครับ เป็นตัวเรียงเหมือนเดิมครับ เลขเหมือนเมื่อวานเลย 576 684 เป็นเลขเหมือนเมื่อวานเลย ส่วนเลขตำแหน่งที่ 2 ครับ 684 จะเป็นเลขข้ามตำแหน่งครับ เป็นเลขข้ามตำแหน่งนะครับ น่าจะเข้าใจนะครับว่าเลขข้ามตำแหน่ง ก็ลองดูครับ ว่าผลวันนี้จะมีเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเหมือนในตารางหุ้นไหม เพราะว่าตัวเปิดมามีเบิ้ลบนเบิ้ลล่าง วันนี้ลุ้นหนักหน่อย วันศุกร์ด้วย หรือว่าเลขเรียงจะมาหรือไม่มาวันนี้ก็มาตามดู ส่วนตัววิ่งตัวรูทวันนี้แอดคิดว่าแอดให้เป็นเลขเบิ้ลน่าจะปลอดภัยกว่าครับ เพราะว่าเมื่อวานเจาะตัววิ่งตัวรูทเจาะไม่เข้า อย่างที่แอดบอกคือถ้าจับหนึ่งถูกหนึ่งตัวมันจะมาบนล่างเลยเมื่อวานก็มาจริงๆลุ้นหนักครับวันนี้จะมาเบิ้ลบนเบิ้ลล่างเหมือนตัวเปิดในเช้านี้ไหมจะมาเช้าหรือจะมาบ่าย ก็ลองดูครับ แนะแนวทางให้ เผื่อใครที่ชอบนะครับ ฝากตารางหุ้นไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมครับ หุ้นจะเป็นบวกเป็นลบก็ใจเย็นๆแล้วกันครับ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณมากครับ